ไว้
เอายังอ่ะพร้อมยัง
เอายัง
ว่างเสียงแล้วนะ
ติดหมดเลยนะข้างหลังอ่ะ ติดหมดเลยนะ
เอาร้องกันเอาร้องเอาสบายเลยเราร้อง เอาเดินตามกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เค้กชิ้นนี้
เอ้ย
ก็เอ่ออภินันทนาการจากบ้านดาว แล้วก็ ไม่ว่าบ้านไหน
บ้านไหน
บ้านมาเฟียด้วย ก็ วันนี้ก็ขอเอ่ออวยพรให้บ้านดาวเนาะ ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อะไรที่ทำแล้วมีความสุข
ครับอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ทำไป
โอ้
แล้วก็ เอ่อ เรา อยู่ถึงตรงนี้ ก็ด้วยความรักกันถูกปะ
โอ
แล้วก็ให้รักกันต่อไปเนาะนะให้ทุกคน
้ โอเค
Happy birthday to you.
เพราะ
ความสุขเยอะๆ
วันสมรส
เอามีดมา
มีดมามีดมามีดหมอ
โอ้แล้วเวลาจะกินนี่ก็ต้องถ่ายรูปด้วยนะ
เป็นไงวะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันเป็นเค้กอะไรเนี่ย
เค้กช็อกโกแลต
สิ secret นะป้าอ่านยังเขียนว่าอะไรอ่ะป้าอ่านหรือยัง
Happy Birthday คุณ
คุณป้า
พ่อของหนูนี้
ป้า
เอาคุณป้าของหนูนี้
อ่ะ
จากบ้านดาว
เอ๊
เนื่องในวันสมรสอ่ะ
โดย
ได้
มือสอง
ได้
โดยโดยโดยรวมแล้ว
อย่าเอาตอนหอม
ตรงนี้เขาห้ามตัด
นั่นนั่นแม่แม่แม่ยังจับเหนือเหนืออยู่นะเนี่ย
แม่จับยังไง
ยังจับยังจับ
แม่จับข้างบนนะแม่จับข้างบน
ขบ แม่จับข้างบน
ข้างบนเฮ้ย
แล้วป้าจะกินตรงดาวนี่เลย
เหนื่อยไหมป้าไปวางข้างบนเก้าอี้มันหรือยังไงดี
ไม่ยอม ได้มา